โอ้ my god เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยทุกคนดูสิ อ๋อ อยู่ที่คฤหาสน์ผีสิง จำชื่อเกมไม่ได้ แต่ว่าจุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือเราจะต้องเก็บถุงเงินให้ครบ 20 ถุงนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เราเก็บถุงเงินเนี่ยมันก็จะมีผีตัวหนึ่ง ผีเปรี้ยงตัวหนึ่งมาไล่เราตลอดเวลา หนีผีกระสือครั้งแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เอาเควิน นายยืนทำไมล่ะ เราไปกันเลยดีกว่าทุกคน เราจะต้องไปนะคะ แต่เราจะไม่นำเราจะให้เควินไป วันนี้เรามากับเพื่อนนะคะ เอาเควินนายไปไหนแล้วล่ะ มันไปไหนแล้ววะ เควิน ฮัลโหล ฮัลโหล ไปไหนแล้วลูก เปิดประตูโอ๊ะ <laughs> ระหว่างที่เราเดินหาถุงเงินเนี่ยเราก็ต้องเก็บตัวอายไว้ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าตัวผีกระสือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ และจะทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการที่จะหลบหนีมัน จริงๆ ถ้าเราเปิดเสียงเกมแล้วเราแบบคอยฟังเสียงอะนะ มันก็จะรู้
แต่ถึงฉันเปิดเสียงเกมฉันก็เล่นไม่เป็นอยู่ดีจ้า
ฉันก็จะถูๆไถๆไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ มาเควินไปดีกว่า เควินอะไรเล่นเปียโนอะไรอะไร หยุดค่ะ หยุด ไปไปอีกห้องไปอีกห้องไป อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งอะไรวะ เฮ้ย วิ่งอะไรวะ อ๋อ หรือว่าไอผีกระสือมันอาจจะอยู่หน้าห้องเรานะคะ ตอนนี้แล้วไฟเป็นอะไรคะ ไหนขอใช้อายดูหน่อยนะคะ ตาวิเศษเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อ้าวซวยแล้ว คือมีอายอะไรก็ไม่ช่วยนะ เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าแมปมันเป็นยังไง จบ ชึบ อีกห้องหนึ่งมีเหรียญนะจ๊ะ นี่ไงเหรียญ แล้วก็มีอะไรกล่องๆ เป็นกล่องพัสดุนะคะ อ้าวเควิน มาไป เควินมา เควินมาสิลูก นำเลยครับ พี่ไม่อยากนำครับ พี่ไม่กล้าไป ไปเลยเควิน อย่าไปกลัวลูก สู้เข้าสิวะอีหญิง อย่าไปกลัว
มันหญิงแท้
อย่าไปกลัวค่ะ อันนี้อะไรวะ นาฬิกาเนาะ แปะแปะแปะอันนี้อะไรอะ น่าจะเป็นประตูทางออก เอาวิ่ง เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง เอาเควิน เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ทำไมกูไม่เข้าประตู คำถาม ผีอะไม่น่ากลัวหรอก กลัวหน้าเพื่อนตัวเองอะหลอนชิบหายเลย โอ้โห เมื่อกี้ตาทะลุด้วย มา เรามาเริ่มใหม่ละกัน เพราะว่าเมื่อกี้แบบว่า มันยังไม่ชินกับแมป มันยังไม่รู้อะไร มันทำให้เราเดินติดประตูเว้ย เฮ้ย ครั้งนี้มาดีว่ะ แบบไม่เจอผีเลยอ่ะ ไปเลย ไปขึ้นชั้นบน เฮ้ย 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 วิ่ง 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 ค่ะ วิ่งจ้า อยู่ทำไมล่ะจ้า วิ่ง อ้าว รู้สึกว่าเควินนะคะ จะแยกทางลงไปข้างล่าง ไม่นะเควิน แล้วฉันจะอยู่กับใครอะ ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ โอเค ทุกคนงั้นเราขอจบคลิปไปเท่านี้นะคะ เราจะไม่ไปไหนแล้ว มาได้สักทีค่ะ เนาะ เจอกันสักทีเนาะ มารวมตัวกันก่อน รู้สึกว่าไฟ เวลาไฟมันกระพริบเนี่ย ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
และหลังจากนั้นนะคะ คุณเควินและดิฉันนะคะ ก็ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นไปหาเหรียญกันแบบตัวแม่ปัวปัวปังปังเชิดเชิดเลิศเลิศวิงวิงยิงยิงแบบทุยนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะจนดิฉันมาเจอห้องห้องนี้นะคะ
สวัสดี โอ้โห อะไรวะโกโก้อะ นี่มัน ประตูพิศวง คือนี่มันคือประตูวาร์ปค่ะสาว ฉันเข้าประตูวาร์ปแล้วฉันก็กลับมาที่เดิม จบ อู้เควิน เราเจอกันอีกแล้วนะนาย มาครั้งนี้เอาดีๆค่ะ เราจะต้องรอดจากที่นี่ให้ได้ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราเหลือเหรียญแค่5เหรียญเท่านั้น ตอนนี้เราสำรวจชั้นล่างอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันวิ่งวิ่งค่ะ วิ่งสิอีหญิงวิ่งค่ะ โอ้โห เควิน มันวิ่งหน้าตั้งไปแล้วค่ะทุกคนจ๊ะเอ๋ ไปยังจ้าน้อง ไปยังจ้าอ้าว มันยังไม่ไป หัวมันอะ หัวมันเต็มๆเลยค่ะ มันยังไม่ไป ขึ้นชั้นบนรอบ2ครับ มาครั้งนี้เอาดีๆ แล้วจะไม่เข้าประตูวับไปแล้วจ้าอะขึ้นไปค่ะเควินขึ้นนะอ๋อ ฮะ ตายแล้วเหรอวะ ไม่เล่นละ จบ เดี๋ยวเขามาต่อแล้วกัน